ครับวันนี้นะครับเราจะมาเทส เครื่อง คูโบต้า 45 แรงนะครับตัวแรก วันนี้เราจะมาเทสกับระบบ ไฮโดรเจนท่อ ที่เราผลิตขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราอยากจะทดลอง โอเคนะครับตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ พร้อมที่จะทดสอบลิตรต่อลิตร มาดูกัน กับท่อไฮโดรเจน นี่ระดับน้ำมันนะครับก่อนเริ่มทดสอบ ท่อตัวที่หนึ่ง ไปเลย เดี๋ยวดูน้ำมันอีกที น้ำมันเข้ากับตรงขีดพอดีนะครับเริ่มนะครับ รอบแรก
Breaking bad habits I cannot recall. Can I close my eyes and see? Can I disappear and be?
ดับเครื่อง ดับเครื่องเลย อันนี้คือระดับน้ำมันที่เหลือจาก การเทสท่อแบบไม่ได้เสียบสายไฮโดรเจนนะครับอยู่ที่ระดับนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขีดไว้นะครับ หนึ่งรอบ รอบนี้นะครับเราจะเสียบสายไฮโดรเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่ออีกหนึ่งตัวที่เรา ผลิตออกมานะครับปลายท่อจะใหญ่ มาดูกันว่า แบบมีไฮโดรเจน จะเท่าไหร่ปิดเลยครับ พ่อปิดเลย เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันให้ได้ อันนี้คือขีดเดิมที่ไม่มีที่เทปแบบไม่มีไฮโดรเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวพ่อเติมน้ำมันเอาดีกว่าไหม อีก โอเคพอ นี่แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เราจะ test แบบ มีไฮโดรเจนนะครับ ดูน้ำมันน้ำมันนะครับ จะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ ที่ test ไปคราวก่อนแบบไม่มีไฮโดรเจน มาดูครับ
Rolling uphill. Colorful night words against my will. Can I disappear and be? Can I play the absentee in this cage I built for me? Can I stand up where I fell? Can I spiral in my shell?
น้ำมันมาเติม
มาดูครับ มาจอดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันเพิ่มกว่าเก่านะครับ ประมาณ เดี๋ยวจะเอา mark ไว้นะครับ ครับนี่ครับก็คือระดับที่ต่างกันนะครับ คือระดับนี้ครับ กับระดับนี้นะครับ อันนี้คือแบบมีไฮโดรเจนรอบแรกเรามาดู รอบที่สอง นะ เอาละครับ รอบนี้จะเป็นรอบที่สามนะครับ มาดูน้ำมันกัน นี่ที่ระดับน้ำมันที่ได้ อันนี้คือ แบบไม่มีไฮโดรเจน แบบไฮโดรเจนครั้งที่สอง อันนี้มาดูครั้งที่สามนะครับ
เยอะกว่านั้นอีก เหลือเยอะกว่าเก่าอีกไอ้เนี่ย
ดูนะครับ
เก่าอีก เนี่ยรอบที่สามเนี่ย กลับมีไม่มี
ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านก็ต้องผ่านแล้วเนี่ย